อธิบายคำว่า right shift นิดหนึ่งแปลว่าอะไรนะครับ right shift นักขุดจะเสก bitcoin ขึ้นมาได้ตามกฎของ block subsidy นะฮะ subsidy ก็คือเงินตอบแทน หรือเงินรางวัลก็ได้นะฮะในการขุด block subsidy มีการกำหนดเอาไว้ตั้งแต่ต้นเป็นกฎเหมือนกันนะโดยที่ block subsidy เนี่ยกำหนดเอาไว้ว่านะฮะในแต่ละบล็อกจะมีเขาเขียนว่า ห้าสิบ คูณด้วย coin คำว่า coin เนี่ยนะฮะก็คือคำว่า coin ก็มีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อย ล้านนะห้าสิบ bitcoin นะครับ block subsidy มี limit อยู่ว่าจะมีได้ไม่เกินนะ block subsidy มากน้อยกว่าเท่ากับน้อยกว่าเท่ากับ ห้าสิบ bitcoin ต่อบล็อก แต่ว่าไม่ได้กำหนดไว้แค่นี้ subsidy ตรงนี้เนี่ยมีกฎที่กำหนดเอาไว้อีกให้มันมีจำนวนลดลงเรื่อยๆนะครับผมอธิบายตรงนี้ก่อนสำหรับมือใหม่ที่เพิ่งเข้ามาฟังนะ block subsidy ห้าสิบ bitcoin ต่อบล็อกแปลว่าอะไร แปลว่าทุกครั้งที่ miner หรือว่านักขุดสามารถสร้างบล็อกใหม่ขึ้นมาในบล็อกเชนของ bitcoin ได้เนี่ยเขาจะสามารถกลับมาที่บัญชีตรงนี้นะฮะในธุรกรรมที่ศูนย์เนี่ยเสก ห้าสิบ bitcoin ให้กับตัวเองได้นะโยนเข้ากระเป๋าตัวเองเลย ห้าสิบ bitcoin นะครับอ่าเป็นรางวัลในการมาปิดบัญชีเป็นรางวัลในการขุดนะและนั่นเป็นสิ่งที่ดึงดูดให้ผู้คนเข้ามาขุดมันในยุคแรกๆที่มันยังไม่ได้มีมูลค่ามากมายนะแต่ว่ามันไม่ได้มี ห้าสิบ bitcoin ต่อบล็อกไปตลอดนะครับมันยังมีการกำหนดอีกส่วนหนึ่งเอาไว้ด้วยเขาเรียกว่ากำหนด halving halving เนี่ยเป็นตัวแปรที่มีค่าเท่ากับ block height หารด้วย สองแสนหนึ่งหมื่น halving block height หารด้วย สองแสนหนึ่งหมื่น เพราะ block height คืออะไร block height ก็คือว่าตอนนี้ Bitcoin มาถึงบล็อกที่เท่าไหร่แล้วนะฮะใครที่ได้ Bitcoin Standard แล้วมีลายเซ็นไป ที่ลายเซ็นผมจะกำกับตัวเลขไปด้วยนะฮะตัวเลขตรงนั้นคือ block height ก็คือว่าความสูงของบล็อก ตอนนั้นที่เซ็นนั่นน่ะ Bitcoin เดินทางมาถึงบล็อกที่เท่าไหร่แล้ว เราสามารถเปิดไปดูใน Block Explorer ได้ว่ามันคือวันไหนเวลาไหน ตอนนั้นมีใครทำธุรกรรมกันเท่าไหร่ในบล็อกนั้นนะครับก็เป็นระบบนาฬิกาของ Bitcoin ก็คือแทนที่จะไปดูนาฬิกาจากที่อื่นว่าตอนนี้เวลาไหนเท่าไหร่อย่างไร Bitcoin ดู block height และ assume ว่า block height บล็อกแต่ละบล็อกเนี่ยจะเกิดขึ้นทุกๆประมาณ สิบ นาทีที่เดี๋ยวเราจะพูดถึงกันนะฮะทุกๆประมาณ สิบ นาทีเนี่ยเราก็จะสามารถเดาได้ว่าทุกๆประมาณ สองแสนหนึ่งหมื่น บล็อกเนี่ยจะใช้เวลานะฮะประมาณ สี่ ปีด้วยกัน ตอนนี้อยู่ที่ เจ็ดหนึ่งเจ็ดหนึ่งสี่ศูนย์ บล็อกสวยนะ หารด้วย สองแสนหนึ่งหมื่น เท่ากับ สามจุดสี่หนึ่งสี่ จริงๆ สี่หนึ่งสี่ เราไม่สนใจนะฮะ เราสนใจที่ สาม ก็คือตอนนี้เนี่ย block reward ที่จะได้ห้ามเกิน target นะ ห้ามเกิน subsidy Right shift เท่ากับ halving ครั้งนะซึ่งเราก็จะได้ ห้าพัน ล้าน หน่วยเขาใช้เป็นหน่วยซาโตชิเนาะในหน่วยการทำงานนะฮะ แล้ว shift ขวานะ right shift ไป สาม ครั้งอ่ะอธิบายคำว่า right shift นิดนึงแปลว่าอะไรนะครับ คราวนี้คำว่า right shift เนี่ยมัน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 มายังไง ก็เราดูเอาตัวเลข ห้าพัน ล้านของเราก่อน ผมจะ right shift ตัวเลขนี้ไปทางขวา หนึ่ง ครั้ง เห็นตัวเลขนี้เนาะนะฮะ ผมเริ่มจาก binary decimal ไป binary นะ convert นะฮะ ห้าพัน ล้านอืม convert นะ ผมได้ binary ตัวนี้มานะฮะ นี่คือเลขฐาน สอง ที่ผมได้มานะครับ เลขฐาน สอง ตรงนี้คือ block subsidy ค่า block subsidy นะอ่าผมใส่เลข binary นี้เข้าไป เลข binary นี้มีค่าเท่ากับ ห้าพัน ล้าน ถูกไหมห้าพัน ล้านก็คือ ห้าสิบ bitcoin ผมจะ right shift คำว่า right shift แปลว่าผมต้องขยับตัวเลขทั้งก้อนเนี้ยไปทางขวา หนึ่งตำแหน่ง แต่ว่าตำแหน่งเนี่ยเราจะเก็บความยาวของมันไว้เท่าเดิม ขยับไปทางขวา หนึ่งตำแหน่งแปลว่าศูนย์ตัวนี้จะต้องขยับไปทางขวา หนึ่งตำแหน่งศูนย์ตัวนี้ขยับไปทางขวา หนึ่งตำแหน่ง หนึ่ง ตัวนี้ขยับไปทางขวา ทุกตัวขยับไปทางขวา หนึ่งตำแหน่ง เพราะฉะนั้นเราทำง่ายๆด้วยการใส่ศูนย์ไว้ข้างหน้า หนึ่งตัวแล้วลบศูนย์ข้างหลังตัวหนึ่ง มีค่าเท่ากับ สองพันห้าร้อย ล้าน หายไปครึ่งหนึ่งนะฮะ เราจะขยับไปทางขวาอีกทีหนึ่งมีค่าเท่ากับ หนึ่งพันสองร้อย ล้านนะครับทำอีกทีหนึ่งเมื่อกี้เขาบอกว่าต้องทำสามที เพราะว่าเราถึง halving สามทีแล้วใช่ไหมมีค่าเท่ากับ หกร้อยยี่สิบห้า ล้านหรือ หกจุดสองห้า bitcoin นะครับ อันนี้คือ block reward block reward ที่เราจะสามารถได้ในปัจจุบันตอนนี้นะฮะ ที่บล็อก เจ็ดแสน กว่าๆเนี่ย block reward จะมีค่าเท่ากับ subsidy คือ ห้าพัน ล้าน bitcoin เนี่ยนะฮะ แล้ว right shift ไป สาม ครั้ง จะมีค่าเท่านี้ เรามาตรงนี้ ห้าพัน ล้าน แปลงเป็น binary ซะ right shift สาม ครั้งก็จะได้ หกร้อยยี่สิบห้า ล้านนะฮะ อ่ะ โอเค เป็น หกจุดสองห้า บี ที ซี